โอ้โห มีคนเคยบอกว่า ยอนเวทเกมตามก็ทำอะไรไม่ได้ มาครับเกมนี้เรากดสองคนไปเจอน้องๆ เอฟ ซี นะครับแต่นี่น้องเขาให้เราเล่น carry ด้วย และนี่เรียกร้องขอยอนเวทด้วย จัดไปครับ เกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมตามนะครับ แต่ว่าเป็นหนึ่งในเกมตามที่ดีที่สุดเลย เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กัน โอ้โห นี่ผมต้องเจอคอมโบดอเรียลูเมียนะครับ จะยืนยังไงเนี่ย ต้นเกมมีปัญหาเรื่อง touch screen นิดหน่อยนะครับ มันเลื่อนแบบไม่ติดก็เลยนั่งปรับ กันพอสมควรเลย
Keep an eye on our might golem.
ทีมเขาดาบอีกสองตัวที่เหลือนะก็จะเป็นลิงกับเรนดอร์นะครับ ถ้าว่าตอนนี้ห้าตัวทีมเขาอะตัวบางหมดเลย แบบนี้เนี่ยเล่นยอนเวทได้ครับ ยอนเวทเนี่ยจะเล่นกับตัวเออบางๆได้ดีนะครับ อย่างดาร์ฟอย่างนี้เนี่ยอ่าเล่นได้นะครับ ตัวบางเยอะ ช่วงเริ่มแรกของเกมนี่โอ้ปรับหน้าจอเยอะมากครับ ปรับสองนาทีกว่าๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เลยตัดไป แล้วก็ตอนนี้ เปิดสกอร์มาที่ศูนย์หกเลยนะครับ offlane เราโดนเยอะมาก อันนี้นี่น้องเขามาพิมพ์บอกในเออ stream ทีหลังนะครับเออน้องเขาหา stream แล้วก็มาพิมพ์บอกทีหลังนะเขาบอกว่าเขา lag นะครับช่วงต้นเกมเขา lag แต่ก็เลยยับยับหน่อยครับต้องเอามาศูนย์หกกัน
Our Slayer Lane tower is under attack.
เกมนี้กดมาสองคนนะครับ ก็จะมีน้องอิงฟ้านะครับ เล่นเป็นโอเมก้าให้นะครับ
An ally has been defeated.
ตอนนี้นี่ใส่สุดมาก ตอนนี้ก็เทนไปครับแลก
You have defeated an enemy.
roam carry ไป เราเสีย roam ที่เขาเสีย carry ครับ เล่นยอนนี่ไม่ว่าจะยอนเวทหรือกายภาพเนี่ยควรจะหนีบ roam ไปด้วยนะครับ เพราะว่าต้องการ roam เลี้ยงค่อนข้างเยอะ เล่นคนเดียวลำบากมากครับ อาจจะไม่เห็นทำอะไรเลยนะครับ <laughs> ถ้าหากเล่นคนเดียวนะครับ ถ้าหากมี roam ด้วยก็จะได้เห็นประสิทธิภาพของยอนค่อนข้างเยอะเลยนะ เกมนี้นี่เห็นว่าผมขึ้นรองเท้ามาก่อนนะครับ แต่ว่ากดผิดครับ กดซื้อผิดครับ เพราะว่าต้นเกมนี่มีปัญหาเรื่องของการ touch screen ครับ ก็เลยล้วนหน่อย เล่นยอนเวทไม่ต้องไอ้นี่นะครับ ไม่ต้องออกเท้าก่อนนะ ขึ้นดาบซัดเลยนะครับ พอได้ดาบซัดปุ๊บมันก็จะเดินไวแล้วครับ ตอนนี้โดนแพ็กหน้าป้อมหนักมาก ลิงตอนนี้นี่รวยมากนะ <laughs> โหลิงเงินหนึ่งเลยนะครับ ตัวล้วงด้วยอันตรายจัด เกมนี้ต้องบอกกันว่าเกมนี้เป็นเกมตามนะครับ คนดูอาจจะอึดอัดนิดหน่อยนะครับ แต่คิดว่าเกมนี้น่าจะได้ประโยชน์เยอะครับ ในเรื่องของการตั้งรับนะ มาตอนนี้ดาบซัดมาแล้วครับ โอ้โห ลูเมีย เอา แล้ว
Our middle lane tower is under attack.
โอ้เสียดาย
You have been defeated.
ตีมาไม่ทัน <laughs> แต่ ก็ได้อยู่ครับ
You have defeated an enemy.
ได้ เทรดอยู่ มาครับกันเลยครับลุยกันต่อ โดนกวนรัวๆเนี่ยตอนนี้ เกมนี้คิดว่าต่อยากครับ เลยเปลี่ยนไอเทมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะขึ้นอโพคาลิปขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าเน้น damage รูดนะ Boomstick ไว้ที่หลังนะครับ คือเขามีดอเรียไง เขาฮิวได้นะ
An ally has been defeated.
ครับ เพราะงั้น Boomstick ขึ้นก่อนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
My connection is unstable.
เดี๋ยวเต็มขึ้นอโพคาลิปเลย
Your team has destroyed a tower.
เน้น damage รูดไป
Our Slayer Lane tower is under attack.
ตอนนี้ offlane โดนไปเยอะนะ ครับ
Your tower has been destroyed.
Protect the tower.
แต่ก็น่ากลัวจะสองเก้า <laughs> โอ้โหแล้ว combo ก็เกินไป
An ally has been defeated.
Our middle lane tower is under attack.
แล้วนี่ไล่กันโหดจัดเอนดอร์นี่คิวฉีได้ปุ๊บได้ไปสองป้อมเลย
Your tower has been destroyed.
Our Dragon Lane tower is under attack.
อันนี้เรียบอกเวลา fix นะครับ
Our Dragon Lane tower is under attack.
อ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมตัดเสียงจาก
Your tower has been destroyed.
stream เข้าเลยแล้วกันนะครับ จะได้รู้ถึงบรรยากาศของเกม
Enemy ultimate.
เกมนี้บอกเลยว่าหนักหน่วงจัดๆครับ
One of the system's milder attacks.
Our middle lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
I shall never relent.
ไปเปิดอย่างนี้
An enemy has been defeated.
ระวังตัวล้วงด้วยเด้อขึ้นสูงจัดเลย
An ally has been defeated.
อ๋อเพิ่งขึ้นครับเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นได้ประมาณเอ่อสามนาทีเองเพิ่งขึ้นเอง
An ally has been defeated.
Just burly soldiers.
เอ็นดอร์เงินห้าพัน <laughs> สยอง โอเคครับผม
Dragon has been defeated.
แป๊บนึงนะครับเกมตึงอยู่นะครับ กดเจอน้อง เอฟ ซี ด้วย
An ally has been defeated.
เดี๋ยวพยายามพาน้องเขาชนะ <laughs> แต่ดาวเขาบางหมดเลยนะ อาจจะได้เห็นอะไรแบบรูชุดเดียวแตกอะไรเงี้ยอาจจะได้เห็น ถ้าถ้าไปโดนลูเมียก่อนนะ
Dragon and Slayer have evolved.
สยองจัด
Cannoneers have spawned.
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ฉีเริ่มมาฉีเริ่มมา
Shut down.
ตอนนี้เราก็ได้อโพคาลิปแล้วนะครับ ก็จะทำให้การโจมตีปกติของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับ เซตตอนนี้ก็จะมานี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นบูฟฟิกต่อ เพื่อทำ damage จากระยะไกลนะ
Our base tower is under attack.
เฮ้ย โอ้โห แล้วลิงสวนได้เฉย ตัวนี้ผมยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ายิงโดนน่าจะแตกเลยลิง
An enemy has been defeated.
I shall never relent. I recommend you take your
เฮ้ย ฉุบชิงด้วย
Shut down.
เอาเรื่องนะ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวก็มีคนไปเล่นตามอีก อ๋อ ถ้าเขาอยากเล่นตามก็เล่นเลยครับผม ถ้าเล่นดาวตัวบางเล่นได้อยู่แล้วครับ อย่างเกมเนี้ยดาวเนี้ยเล่นได้อยู่แล้ว
Stable internet connection.
อยู่ที่การเลือกใช้ครับผม คือแต่ละเซตอะมันจะมีข้อดีข้อเด่นของมันอยู่นะครับ อย่างเซตนี้ไปเล่นกับเอ่อพวกตัวแท้งอะนะนี่ไม่ไหวเหมือนกัน อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ เจอโตโลก็เหนื่อยแล้ว
Dark Slayer has been defeated.
Power is endless.
นี่เขาได้ Dark Slayer เนี่ยอันตราย ทีมเขาไม่มีตัวค้ำไง อ่าถ้าได้ Dark เขาจะเล่นง่าย นี่อยากให้เขาเอาสอง buff ได้นะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบสกิลสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ โอ้โหลิง
Dark Slayer has been
เข้าสวยจัด
Shut down.
ต้องหลบลิงนี้พอต้องหลบมันตีลูมี
An ally has been defeated.
โอ้โหโคตรเดือด
An enemy has been defeated.
เออได้ อยู่
Beware of the brush. Holy Dragon has been defeated.
ลิงนี้รวยจัด
Your tower has been destroyed.
กันให้อยู่นะ
My connection. Our base tower is under
An ally has
โอ้
attack.
been defeated.
ลิงได้ตัดสินใจดี
An enemy has been defeated.
Our base tower is under attack.
ต้องกล้าเข้าเพื่อให้ได้บาลัก
Tower has been destroyed. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
รำคาญจัดจัดเอ้ย
Your tower has been destroyed.
Feel the sun!
ยอนเวทเหรอยอนเวทเห็นคนเอาไปเล่นเจ็ดสิบกว่าดาวชนะไปสามตาติดอะอยู่ที่ดาบอยู่ที่ดาบถ้าดาบตัวบาอย่างเงี้ยเล่นได้เล่นชิวเลย
I recommend this is one
แต่ว่าอีกทีมนึงคอมโบมันโหด ลูเมียดอเรียน
The Vita are more than just burly soldiers.
น่ารำคาญจัด แต่ถ้ามีจากเกาะน่าจะแรงขึ้นเยอะเลย
An ally has been defeated.
อย่างนี้ต้องหลบ skill เยอะนะอะไรก็ไม่รู้ลงมาเต็มหมดเลยโอ้โหลิงทุบไปทั่วเลยแต่เอนดอร์นี่เริ่มไม่กล้าฮือผมแล้วเนี่ยรูดแรงจัดแต่ตรงนี้ผมหงุดหงิดเนี่ยเหมือนจอมันบั๊กผมเลื่อนวงล้อ skill มันมันเพี้ยนอ่ะตอนนี้เนี่ย
I shall never relent.
มันฝืดๆหรืออะไรสักอย่างเนี่ยพูดไม่ถูกนั่งปั๊มแต่ต้นเกมเนี่ย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. You have been defeated.
เอาขึ้นมาส้มเลยครับคุณ
Our base tower is under attack.
กันให้อยู่เด้อ
All our towers are down. More super minions will be deployed down the middle lane.
Your tower has been destroyed.
อูฉี
Our base is under attack.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Il Shung Shun Mi.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Slayer has not respawned.
เส้นนี้ถ้าตัดของเวทเหรอ อ่า ตัด รองเท้าได้อย่างเดียวครับ
By the sun!
ตัดรองเท้าได้อย่างเดียว
Not so fast!
An ally has been defeated. You have defeated
ตอนนี้รูดหายไปแล้ว
Nice assisting.
<laughs> แรงชิบ
double kill.
Nice assist.
เอาฮาจังวะ โอ้โห ผมแบกจนไม่รู้จะแบกแล้วคุณดูสกอร์เลยผมแบกแบบแบกแบบ อื้อหือ บอกเอาฮา เล่นสายกายภาพเกมนี้ไม่ได้เกิดหรอครับ กายภาพนี่มันแบบ มันต้องได้รูปแบบสุดแบบแบบสุดสุดการรูดอะแต่นี่มันถักขามันก็แรงแล้วอะ
Infinite Slayer has appeared.
ยิ่งเล่นกับตัวบางที่มันรีไว อย่างเงี้ย
Prepare for the final battle.
สายเวทยิ่งดี
The Vita are more than just burly soldiers.
กายภาพไปแบบสู้แท้งอะไรเงี้ย สู้แท้งอะดี แต่สู้กับตัวบาง damage แรงๆไม่ดี
An ally has been defeated.
โอ้ ตอนนี้ผมมาอยากให้วันเดอร์มา fight มากๆเลย
Beware of the
วันเดอร์ไป
Feel the sun!
ทำ wave จริงๆจริงๆเอาเอาฉี่ไปทำ wave แล้วเอาวันเดอร์มาเล่นน่าจะดี อืม มันแรงแล้วเพื่อน
Onward!
วันเดอร์มาจังหวะนี้แล้วเนี่ย
Time for the final
Infinite Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
โอเค สวยครับผม
Retreat!
Enemy ultimate.
โอ้ลิงล่าง ต่อตะลิงเลย <laughs> หืมไม่ดูแล้วจัง อ๋อ The Beat
The sun's power is endless. Huh? By the sun!
ขึ้นไประวังโดนตัดหลังนะครับ ข้างบนน่ะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy onslaught.
ทำเว็บสู้ไม่ได้เลย
Feel the sun!
Enemy ultimate.
ฉี่แค่รับลิงไม่ไหว
Feel the sun!
ทำเว็บสู้ไม่ได้
Onward!
วันนี้ผมมีน้องคนหนึ่งเขาส่งคลิปมาให้
Defend the Nexus.
ฟิลซันแตกสามตัวยอนเวทเดี๋ยวจะลงห้องเนี้ยช็อตแบบช็อตแบบตำนานเลยน่าจะแบบไม่มีใครทำได้อีกพันหนึ่งเลย timing เป๊ะมาก
The sun's power is endless. Feel the sun! Not so fast! The Vita are more than just verbal soldiers.
Enemy bloodbath. Shut down.
เรนดอร์นี่โดนผมรูดสองทีแตกนะเรนดอร์
Our base is under attack. Flicker is ready.
อุ้ย <laughs> ตัวจ้องจะซ้ำเพียบเลย
Feel the sun!
Ultimate. Double kill. An enemy has been defeated.
Rally!
ไปเพื่อน
Keep an eye on Slayer! Attack Slayer!
I shall never relent.
เอ๊ะรับรับบนให้หน่อยได้ปะ
Feel the sun!
Infinite Slayer has been defeated!
For the final hunt.
เกมตามเกี่ยวผมเว้ยนี่เลนอื่นเละเว้ยเกมนี้เลนผมไม่ไม่ได้แพ้เว้ย
By the sun!
เอาจริงนี่เล่นยอนเวทเกมตามนับครั้งได้นะ
Rally!
มันเก่งแต่ต้นเกมครับมันไม่มันไม่ได้อ่อนยอน
An ally has been defeated.
เสียวล่าง
Feel the sun!
On my way!
โอ้โหแล้วเพื่อนขึ้นสูงเลย
An enemy has been defeated.
เอามาหนึ่งหนึ่งก็หนึ่งหนึ่ง
Bloodbath.
Our base is under attack.
สองที่แตกของแท้
Ultimate.
โคตรแรง แรงเลยได้ขนาดนั้นมั้ย <laughs> ยิงแน่นะครับน้องฮาชิ
Your team has destroyed a tower.
Is endless.
Your team has destroyed a tower. Dominating. Onslaught. Hey.
รู้จักยอนเวทเปล่า <laughs> เก่งจัดจัดเฮ้ยโคตรตึงใช่ใช่ใช่เขาเอาผมไม่ลงถ้าผมไม่ตายเกมก็ไม่จบอะ
Victory.
<laughs> ทีมนู้นเข้าไม่ถึงตัวเลย อิงฟ้านี่ขึ้นสุพีมดาวนี้ใช่ป่ะเมื่อกี้ชนกับสี่เก้าดาวนะ
My bow will bring down your foes.
คลิปมาอันนี้คลิปมาของแท้เลยตาเนี้ยตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมเลยตึงจัดอืมต้องเก็บมันส้มเลยครับมันก็เกินไปแต่ฉีนี่แบบต้นเกมแกโดนเยอะมากนะตอนหลังปุ๊บแกขึ้นมาจากไหนไม่รู้สกอร์ขึ้นรัวๆเลยฉีเอาจัดอ่านี่ไงสุพีมจริงด้วยอ่าน้องขึ้นสุพีมแล้วอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
Wow!